สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wealthy Rich Channel นะคะ มาเจอกันกับเล็กอีกแล้ว วันนี้เล็กจะมาตัดค่ะ จะพาชมต้นไม้พืชผักที่ปลูกไว้นะคะ เราจะมาทำสาวให้อะไรบ้างไปดูกันเลยจ้า มาดูกันเลย เดี๋ยวพาชมสวนผักคร่าวๆก่อนนะคะท่านผู้ชมอันนี้คือที่เราปลูกไว้นะคะ เป็นมันกินใบนะคะ คือพี่เล็กจะชอบกินผักมากนะคะ นี่มันกินใบ วิตามินเยอะนะคะ antioxidant ด้วย แล้วก็ส่วนตรงนั้นนะคะ จะเป็นถั่วฝักยาวเดี๋ยวเราจะทำค้างให้นะคะ คือโตพอที่จะทำค้างแล้วเพราะว่าล้มแล้วนะคะท่านผู้ชม ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกแมงลักพริกนะคะ แล้วก็ต้นผักโขมต่างๆ หญ้าก็งามด้วย อันนี้เป็นต้นหอมเพิ่งปลูกใหม่นะคะ ใส่ขวดไว้แล้วก็นี่ก็คือผักโขมแดงเนี่ยปลูกครั้งเดียวค่ะท่านผู้ชมปลูกครั้งเดียว คือมีกินตลอดก็เมล็ดมันจะร่วงนะคะ ร่วงก็คือจะออกตลอดเลย เนี่ยค่ะเดี๋ยวเล็กจะถอนออกนะคะ เพราะว่ามันมีเยอะแล้ว คือเด็ดยอดแล้วก็จะถอนออก เพราะว่าเราจะปลูกผักกาดกวางตุ้งไว้กินนะคะ นี่ ขึ้นเพียบเลย เดี๋ยววันนี้ เอาตะกร้ามาด้วยนะ เพราะว่าเล็กจะเก็บผักไว้กินนะคะ ทั้งเก็บทั้งตัดเลย เดี๋ยวจะพาชมว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยว ตัวนี้นะคะเป็น กระเพราแดง เนี่ยค่ะ กระเพราแดงนะคะ ตอนนี้เริ่มแดดแล้วเนาะท่านผู้ชม คือเราจะตัดนะคะ มัน ติดเม็ดแล้ว เราจะไม่เอาไว้นะคะ คือเราจะตัด ให้มันเป็นพุ่มเนาะ กระเพราแดงเป็นยานะคะท่านผู้ชมเป็นกระเพราโบราณด้วย เกิดเองนะคะ ก็คือเม็ดมันปลิวมา เนี่ยค่ะ อันนี้เหมือนกันผักโขมแดงเนี่ยค่ะ เริ่มที่จะติดเม็ดแล้วนะคะ เห็นไหมเนี่ย แป๊บเดียวนะคะกะเพราแดงโตไวมาก จริงๆตรงนี้มันเป็นแปลงผักกินใบอะค่ะ พวกคะน้าผักกาด ทีนี้กะเพรามันโตก็ สงสารมันนะคะ เห็นไหมข้างล่างเป็นผักบุ้งค่ะท่านผู้ชมเล็กหวานไว้ กำลังงามค่ะ ก็คือจะทำฮอร์โมนไข่กับจุลินทรีย์ตั้งต้นนะคะ เอามารด เนี่ยได้กิน คือเราจะปลูกไม่ต้องเยอะนะคะ เอาที่พอกิน เดี๋ยวไปทางนู้นดีกว่า นี่ไม้ไผ่กันอยู่ระวัง นี่อีกต้นหนึ่ง โตไวมากค่ะ กระเพราแดง ตัดนะคะให้แตกยอดใหม่เพื่อที่ว่าเราจะ เก็บไป ผัดได้นะคะ ยอดอ่อนๆจริงๆพวกเม็ดแบบนี้นะคะที่ออกเม็ดแล้วก็เอาไปผัดได้เหมือนกันกลิ่นฉุนแรงนะคะท่านผู้ชม นี่ ตัดเพื่อให้แบบว่า บางลงโปร่งนะคะทำให้ผักบุ้งเราข้างล่างได้รับแดดด้วย นี่ หญ้าค่ะ มีไอ้นั่นนะคะผักเสี้ยนผีก็ ขึ้นดีมาก เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเล็กตัดออกดีกว่า เพราะว่าผักบุ้งนะคะมันไม่ได้แดด ถอน โขมแดงนี่แรกๆซื้อมาเป็นซองนะคะท่านผู้ชมซองละ15 บาทมั้ง ก็หลังจากนั้นก็มีกินตลอดเลยค่ะ เพราะว่าเม็ดมันร่วงนะคะ ลักษณะคล้ายกันกับฟ้าทลายโจรฟ้าทลายโจรเหมือนกัน ถ้าปลูกต้นสองต้นนี่คือมีเม็ดออกกระจายนี่หน้าฝนนะคะมันจะเกิดขึ้นเต็มเลยนะเห็นไหม นี่ก็ใช่นะคะฟ้าทลายโจรเนี่ย นี่ค่ะท่านผู้ชมเม็ดมันปลิวมานะคะมันก็จะเกิดเองเลยไม่ตาย ไม่มีวันตาย เนี่ยผักบุ้ง กำลังจะงาม นะคะเพิ่งหว่านไปได้ไม่นาน มาอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะคือ ดูแลตรงนี้เล็กจะ ขุดแปลงนะคะ ทำดินให้ร่วนซุยเดี๋ยวจะเอาผักมาหว่านลง นี่ค่ะ พอมีพื้นที่ว่างและ ที่สำคัญเลยคือวันนี้จะพามาดูเนี่ยค่ะกระเจี๊ยบขาวกระเจี๊ยบบ้านนะคะ มีประโยชน์มากคือเล็กชอบกินสดๆเลยนะ เนี่ยเห็นไหมปลูกจริงๆว่าจะปลูกสักประมาณ 4-5 ต้นนะคะเก็บกินไม่ทัน นี่ค่ะเล็กได้พันธุ์มาจากคุณป้าที่โคราชนะ เนี่ยเอามาปลูกได้กินตลอดค่ะเดี๋ยวจะกำลังเพาะต้นกล้าไว้แล้วนะคะ เนี่ยต้นหนึ่งมันก็กินพื้นที่ไป ตอนแรกว่าจะเอาออกแต่โตมากเลยค่ะท่านผู้ชมดูเนี่ยสวยมาก เวลาออก ฝักมานี่เก็บแทบไม่ทันเลยและวันนี้นะคะเล็กจะมาตัดออกด้วย นี่เราจะเล็กจะเอาพื้นที่ข้างล่างเนี่ยหว่านลงนะคะอันนี้เป็นถั่วพุ่มนะคะ คือจะหว่านเม็ดผักลงคือจะหว่านเม็ดผักลงก็เลยต้องมาตัด นี่ค่ะตัดใบออก ใบสวยมาก นี่เห็นไหมโปร่งเลยทีนี้แดดถึงแล้ว ต้นอันนี้ รากลึกมากค่ะ ไว้นี้ก่อนกลายเป็นปุ๋ยนะคะ ไว้นั่นก่อนทำเป็นปุ๋ยต่อไป นี่ค่ะดู หญ้าขึ้น เดี๋ยวจะเอาไว้ปลูกของกินต่อนะคะ นี่แดดถึงแล้ว นี่เป็นแมงลักนะคะท่านผู้ชมนี่แมงลักเห็นไหมมันปลิวมา จากแปลงนู้นนะคะ นี่ต้นกล้าแมงลักค่ะ นี่ไงให้ดูดอกกระเจี๊ยบสวยมากเลยเล็กชอบ นี่ค่ะ นี่ จะออกฝักนะคะพอมีดอกปุ๊บมาดูบ่อยๆนะมันโตไวมากมันแก่ไวนะคะท่านผู้ชมนี่ เห็นไหม เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ฮามาโตะค่ะกระบองเพชรฮามาโตะ ปลูกแบบนี้เลยนะทนทาน คือ ร้อยแดดร้อยฝนเลยค่ะ นี่ใส่กระถางไว้นะแล้วก็จะตัด ใบนี้ออกด้วยนะคะ นี่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย นะคะให้โปร่งๆอ่ะอีก2ใบ1 2พอแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะ เก็บใบไปทำปุ๋ยนะคะ โอเค นี่เป็นต้อยติ่งค่ะเป็นยา กำลังจะ ติดดอกตูมเต็มเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ออกดอกสวยมากก็ให้อยู่ตรงนี้เลยเนาะไม่ย้ายหรอกเพราะว่ามันเป็นดอกสีชมพูนะคะสวย นี่ค่ะท่านผู้ชมดูนะดูดีๆตรงนี้นะคะเนี่ยเป็นฝัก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 คือดกมากเนี่ยค่ะรอติดฝักนะคะเดี๋ยวจะเอาน้ำส้มควันไม้ มาฉีด นะคะ ป้องกันแมลงศัตรูพืชเราต้องฉีดป้องกันไว้ก่อนนะฉีดถั่วด้วยนะคะ มาดูทางนี้ อันนี้ที่เราจะมาตัด มาเด็ดนะคะปลูกไว้กิน ยอดอะไรต่างๆยอดตำลึงผักปรางมีนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คืออันนี้ผักติ้วนะคะท่านผู้ชมที่เอาไปกินกับปลาเผา หรือพวกแหนมคลุกนะคะนี่เห็นไหม แดดมากเลย เนี่ยค่ะ ต้นนี้เกิดเอง มากับดินถมใหม่ค่ะ แล้วเล็กจะบอกว่าให้ท่านผู้ชม เด็ดนะคะ มาตัดเลย พอเด็ดออกก็ตัดด้วย จริงๆแล้วมันไม่ได้มียอดเยอะขนาดนี้คือเล็กมาตัด เนี่ยค่ะ มันจะมีรอยตัดอยู่เนาะ เล็กมาตัดออกนะคะ เนี่ย พอเราตัดแล้วมันจะแตกยอดออกมา อันนี้4ยอดเลยนะคะ ท่านผู้ชมมันจะมียอดให้เรากินเนาะ นี่ ก็เอาไปผสมกับผักอื่นๆได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะนาว เนี่ยค่ะ เราปลูกผักไว้กินเองนะคะ พืชผักต่างๆ อะไรที่ปลูกได้เราก็ปลูก นี่ ต้นนี้อยากแชร์ด้วยมะกอก เมื่อวานก็ได้เม็ดมานะคะ เดี๋ยวเก็บเม็ดไว้ เอาไว้ชามอันนี้เล็ก เหน็บลงกระถางนะคะ คือเกิดยอดออกมาแล้วเนี่ยค่ะ เปรี้ยวอร่อยเหมือนกัน มะกอกไทยนะคะ ไม่ใช่อะไรนะ ต้นมะกอก อะไรนะ อินเดียหรืออะไรนะ ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะเปรี้ยวหอมกว่านะ เล็กชอบแล้วก็เด็ด นี่นะคะ ท่านผู้ชมให้แตกยอดใหม่ คือเราอยากกินกี่ยอดเราก็ปลูกนะ 5ต้นก็ได้5ยอด6ยอดแล้วค่ะ เนี่ยเห็นไหมมันจะมี ขึ้นมาเป็นน้องกันด้วยนะคะ เป็นต้นพี่ต้นน้องเป็นต้นพี่ต้นน้องเหมือนมะละกอเลย พาดู แล้วก็อันนี้คือที่ เราเพาะไว้นะคะ ก็คือน้อยหน่า อันนี้เป็นต้นกล้วย กล้วยหอมเขียวนะคะ เนี่ยให้ขึ้นตรงนี้ บำรุงตลอดค่ะ ท่านผู้ชมดูดีๆนะ คือเศษอาหารเศษหญ้านะคะ เศษฟางเศษหญ้าทับถมกันลงไปเห็นไหม กล้วยสวยมาก นะคะ แล้วก็นี่ ใช้มือเด็ดไม่ได้ อันนี้เป็นชะอมนะคะ ขนาดตัดตลอดคือสวยไวมากสูงไวมากนะคะท่านผู้ชมนี่ พอเล็ก ตัดลงมาเอายอดเก็บไปใส่ไข่เจียวเนี่ย เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เล็กก็จะตัดให้เตี้ยลงนะคะ คือมันโตไวมาก นี่คือชะอมเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น เสลดพังพรตัวเมียนะคะ แนะนำให้ปลูกไว้นะท่านผู้ชม เล็กมีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะคะ ปลูกตรงไหนคือ เราสังเกตเลยว่าจะไม่เห็นงูตรงนั้นนะคะ ถ้าตรงไหนไม่ค่อยปลูกงูจะไป ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหม แต่ว่าจากการสังเกตแล้วเรียกว่าโอเคเลย อันนี้คือเสลดพังพรนะคะ เป็นยาด้วย ยอดก็เด็ดกินแกล้มกับพวกลาบเป็นผักแกล้มได้เลยค่ะ สมุนไพรใกล้บ้าน นี่ก็ตำลึง เนี่ยท่านผู้ชมดูสวยมาก นะคะ อันนี้เป็น ยอดของเสลดพังพรมันก็จะเลื้อยเหมือนกัน ตำลึงนะคะ ผักปลังอะไรต่างๆ เราก็มีเนาะ นี่แหละ นะคะ ก็อย่าลืมปลูกผักกินเองนะคะ วันนี้พาชมแค่นี้ก่อนเนาะ มาตัดด้วยค่ะ ตัดใบเอาไปทำปุ๋ยนะคะ ใบกระเจี๊ยบนะคะ จ้ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ อย่าลืมไปปลูกผักสวนครัวไว้กินเองนะคะ ปลูกทีละเล็กละน้อยเดี๋ยวก็มีเยอะเองนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นะ เห็นไหม กินไม่ทันเหลืองแล้วค่ะ ร่วง มะนาว ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ